สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Night Live นะคะ ฝนมารายงานตัวแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ แบบไม่แบ่งค่าย ไม่แบ่งสังกัดดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวกันแล้วนะคะ เริ่มต้นคืนนี้ค่ะจะพาไปแสดงความยินดีกับเหล่าคนบันเทิงนะคะ ทั้งขวัญอุสามณี เกลเวทกา โทโมอดีตสมาชิกวงเคโอติก และอีกเพียบเลยที่เข้ารับปริญญาในวันนี้นะคะ ส่วนใครที่กำลังห่วงอาการของสาวเจนนี่หลังจากที่เธอประสบอุบัติเหตุตกขบวนพาเหรดนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูหน้าหล่อๆใสๆของหนุ่มนิชคุณนะคะ ที่บินมาเปิดตัวผลงานภาพยนตร์เรื่องที่สองของเขากันค่ะ
ซุปตาเกาหลีสายเลือดไทยนิชคุณหรเวชกุล สมาชิกวง ทู พี เอ็ม เหินฟ้าจากแดนกิมจิ ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ ฉลุยแตะขอบฟ้า ที่ค่าย Transformation Film จับมือกับ ซี เจ Entertainment ค่ายหนังดังของเกาหลีนำภาพยนตร์เรื่องฉลุย ผลงานสร้างชื่อของผู้กำกับอังเคิลอดิเรก ที่เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มาปัดฝุ่นสร้างใหม่อีกครั้ง และขอใช้บริการผู้กำกับคนเดิมอีกด้วยโดยหนุ่มคุณรับบทใกล้ตัวเป็นศิลปินไทยที่เดินตามความฝัน และประสบความสำเร็จในวงการเพลงเกาหลี มีกำหนดเข้าฉาย สี่ มิถุนายนนี้ค่ะ
เป็นตัวผมเองอะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่มีฉากหนึ่งที่อาจจะพลิก character นิดนึงก็ต้องลองดูกันไปนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ดีครับผม แล้วก็พี่อังเคิลเขาก็ บินมาหาผมเองเลย คือจริงๆ ตอนแรกคือผมก็ไม่รู้จักดาราไทยมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไปเจอกันแล้วก็ น้องๆ ต้องเรียกว่าน้องๆ หรือเปล่าเนี่ย น้องๆน้องๆน้อง น้องๆ เออเริ่มแก่แล้ว น้องๆ ก็น้องๆ ก็ชวนเล่นชวนคุยดีครับ สนุกสนานดีครับ
หลังจบงานแถลงข่าวนะคะ หนุ่มคุณก็เหินฟ้ากลับเกาหลีทันทีเลยล่ะค่ะ หลังนางเอกหน้าแบ๊วเจนี่เทียนโพสุวรรณเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมาจากรถในขบวนพาเหรดงานความสุขบุกโลกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้มีอาการคอเคล็ดจนไม่สามารถถ่าย lakorn ได้ ล่าสุดเจ้าตัวก็มาอัปเดตอาการถึงห้องข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนว่าดีขึ้นมาก แม้จะยังรู้สึกเจ็บที่คออยู่บ้าง แต่ก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแล้ว พร้อมเผยว่าตอนนี้กำลังซุ่มทำธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอย่างที่ตนถนัดถึงสามตัวรวด โดยไร้เงาของเพื่อนๆแก๊งนางฟ้ามาร่วมแจมค่ะ
ก็จริงๆมันคนละธุรกิจกันเลยอะค่ะก็เลย ก็เลยไม่ได้ปรึกษาแก๊งสาวๆเพราะมันธุรกิจ มันสเกลใหญ่อะค่ะคนมาถามเจนนี่เยอะว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงแบบทำยังไงดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่อันนี้ทำมันก็เหมือนกับเป็นการตอบโจทย์สาวๆด้วยว่าแบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่อันนี้ทำก็คือ เจนนี่ได้มามีวันนี้แล้วทำของตัวเองแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยคือเป็นเหมือนเราด้วย
ส่วนนางเอกหน้าตุ๊กตาขวัญอุสามณีก็ปลื้มสุดๆ ที่สำเร็จการศึกษาคว้าปริญญาโทจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพมาครองได้สำเร็จ ซึ่งแม้จะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ก็สามารถจบได้ภายในเวลา สอง ปีพร้อมเพื่อนๆ ส่วนจะนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดทำธุรกิจของตัวเองหรือไม่ เจ้าตัวบอกว่าคงไม่ใช่ตอนนี้ เพราะขอทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องงานและดูแลคุณแม่ให้เต็มที่ก่อนค่ะ
ขวัญยังยังอยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวก่อนนะเพราะว่าพี่สาวก็อยู่ไกลแล้ว แล้วก็คุณแม่ขวัญก็เริ่มอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยขวัญยังไม่อยากเบียดเวลาไปให้อย่างอื่นนอกจากครอบครัวค่ะสิ่งนี้ค่ะคือของขวัญสำหรับขวัญมันคือปริญญาชีวิตนะคะ ไม่มีอะไรที่ที่จะมีค่าเท่ากับความรู้ที่เรามีติดตัวอย่างอื่นก็มีหมดแล้ว
นอกจากขวัญอุสามณีแล้วนะคะ ก็ยังมีว่าที่เจ้าสาวเกลเวทกา หวานใจหนุ่มแมนการิน ที่จบปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจเช่นเดียวกับสาวขวัญ อดีตนักร้องหนุ่มโจพานุพล ที่คว้าปริญญานิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารธุรกิจบันเทิงและภาพยนตร์ค่ะ รวมถึงหนุ่มโทโมอดีตสมาชิกวงเคโอติกที่จบปริญญาตรีจากสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจภาคอินเตอร์ หลังใช้เวลาเรียนนานถึง ห้า ปี และหนุ่มแจ็คเมทัศน์จบจากคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการ หลังใช้เวลาเรียนนานถึง หก ปีค่ะ นายศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ก็นำทีมคณะผู้บริหาร ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเหล่าบริษัทพันธมิตร เอเจนซี่ ผู้จัด lakorn และค่ายหนังต่างๆ รวม ยี่สิบ ราย เพื่อจัดตั้ง เอ็ม คอท Modeling Agency เพื่อผลิตนักแสดง พิธีกร ผู้ประกาศ นางแบบนายแบบ และก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการบริหารงานศิลปิน รองรับงานในวงการบันเทิงและสื่อสารมวลชน ที่เพิ่มมากขึ้นในยุคทีวีดิจิทัลแบบไม่จำกัดค่ายค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นการต่อยอดทางธุรกิจนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยธุรกิจทางด้าน สื่อสารมวลชนทางด้านธุรกิจทางด้านบันเทิงเนี่ยก็มีความเจริญนะฮะเติบโตนะฮะภายใต้ภาวะการแข่งขันที่ต้องเรียกว่าถือว่าเป็นโอกาสนะจากทีวีดิจิทัลซึ่งเพิ่มจากหกช่องเป็นยี่สิบสี่ช่องเนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสเป็นเวทีให้กับศิลปินดารานักร้องได้มีเวทีที่ออกนะครับได้แสดงความสามารถต่างๆครับ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากร่วมเป็นศิลปินในสังกัดก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม คอท โมเดลลิ่ง เอเจนซี่ ค่ะ
ไปต่อที่ข่าวอีกหนึ่งชุดใหญ่นะคะ โดยเฉพาะคู่รักที่กลายเป็นคู่ร้างถึงสองคู่ค่ะ เป็นใครกันบ้างไปดูกันเลยในเมาส์มอยซอยเก้าค่ะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
ช่างบังเอิญจริงๆ เมื่อหนุ่มกันนภัทรดันมาจ้าเอกกับอดีตสาวคนสนิทที่สาวริธิสาในงานคมชัดลึกอวอร์ดเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังเว้นวรรคความสัมพันธ์กันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และก็ยังไม่ได้เจอหรือพูดคุยกันอีกเลย แต่ยอมรับว่ายังห่วงใยตามประสาคนสนิทเหมือนเดิม และยินดีหากจะมีผู้ชายดีๆ มาดูแลสาวทิสาค่ะ
โอเคไหมอยู่
หลังอดีตแฟนสาวหนูอิมอิมออกมาเปิดใจรอบสองพร้อมประกาศขอยุติปัญหาต่างๆกับคนเคยรักแอ๊กณัฐวุฒิล่าสุดชาวซอยเก้าเลยต่อสายตรงถึงฝ่ายชาย ก็ได้คำตอบว่าไม่ขอเคลียร์อะไรอีกแล้วเช่นกัน เพราะไม่อยากให้ฝ่ายหญิงเสียหายไปมากกว่านี้ ก็ขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีจริงๆนะคะ
เป็นกำลังใจนะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์เอ็นเตอร์เทน มีเรื่องราวของสาวแอนนาเคนดริกที่ใช้เวลาว่างจากการแสดงมาประเดิมงานเขียน บอกเล่าเรื่องราวสุดตลกของตัวเอง โดยรวบรวมจากข้อความใน Twitter มาให้แฟนๆได้อ่านกันแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานเรื่องใหม่มาให้ดูกันด้วย ส่วน detail จะเป็นยังไงเข้าไปอ่านกันต่อได้เลย
เลิศเลิศ
มอนสเตอร์ตัวแม่เลดี้กากาควงนักร้องรุ่นใหญ่โทนี่เบนเน็ตโชว์พลังเสียงบนเวทีคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรีแจ๊สที่นิวออร์ลีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ไงกลับมีเสียงบ่นจากแฟนเพลงที่ตีตั๋วเข้าชม จะเป็นเพราะเหตุใดตามไปอ่านต่อได้ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนแอปพลิเคชันโหลดฟรีในทุกระบบปฏิบัติการแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วจะพาไปเจาะลึกในอาชีพนักแสดงนะคะ ที่ต้องยอมรับความจริงบางอย่างค่ะ แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่ออยู่รอดในอาชีพนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นวัฏจักรนะคะ มีขึ้นมีลง ครั้งหนึ่งเราอาจจะเคยโด่งดังขึ้นแท่นเป็นพระเอกนางเอก แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปมีดาวดวงใหม่เข้ามาประดับวงการ เราก็กลายเป็นดาวดวงเก่า ทีนี้ต้องยังไงล่ะ เราก็ลดบทบาทของตัวเองกันลงไปนะคะ นักแสดงรุ่นใหญ่หลายต่อหลายคนที่เราได้เห็นหน้าตามจอไม่ว่าจะเป็นบทบาททั้งพ่อแม่คุณหญิงคุณนาย ไปจนกระทั่งคนรับใช้หรือแม่ค้า ถึงในยุคนี้นะคะเราจะได้เห็นพวกเขาเป็นแค่นักแสดงตัวสมทบคนหนึ่งของเรื่อง แต่บางคนในอดีตอ่ะเคยขึ้นแท่นเป็นนางเอกหรือเป็นนักแสดงนำของ lakorn หรือภาพยนตร์มาก่อนแล้วทั้งนั้นนะคะ อย่างเช่น อูมวิยดาวัย หกสิบ ปี ที่แจ้งเกิดจากการเป็นนางเอกหนังเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน และหันมารับบทเป็นนางร้ายจนเป็นที่จดจำใน lakorn เรื่องอีพริ้งคนเริงเมือง แต่เมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีนักแสดงน้องใหม่แจ้งเกิด แน่นอนว่าคลื่นลูกใหม่ย่อมเบียดคลื่นลูกเก่าเสมอ เธอก็เลยโดนลดบทมาเป็นเพียงนักแสดงสมทบเรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ซึ่งวิยดาเผยว่าเธอไม่ยึดติดกับบทบาทหรอกค่ะว่าจะต้องเด่นต้องดัง การเป็นนักแสดงสมทบก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน ตรงกันข้าม กลับมีงานให้ได้แสดงหลายเรื่องมากขึ้น เพราะคิวของนักแสดงสมทบนั้นไม่ต้องจัดคิวงานให้วุ่นวายเหมือนอย่างตัวเด่นของเรื่อง
รับบทเป็นตัวประกอบหรือว่าเป็น นักแสดงสมทบเนี่ยงานเยอะกว่านะช่องไหนช่องไหนเราก็แทรกไปได้หมดเลย <laughs> เป็นอาชีพของเราได้เลยอะค่ะเยอะกว่าแต่ก่อนด้วยเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยเราก็รับงานพอได้เป็นนางเอกก็ได้ทีละเรื่องสองเรื่องใช่ไหมคะแต่ตอนนี้รับได้ทีละหลายๆเรื่องแล้วก็เปลี่ยน character ด้วยคือพอเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยเราเปลี่ยน character ได้ง่ายและเป็นสาวก็ได้เป็นแก่ก็ได้ค่ะ สีสันน่ะมีมากขึ้นในชีวิตเพราะตอนสาวๆต้องแต่งสวยอย่างเดียวเป็นนางเอกเป็นดาวยั่วต้องสวยอย่างเดียวแต่ตอนนี้ทำแก่ก็ได้ชนบทก็ได้แก่ไฮโซตีผมฟูอะไรก็ได้
ด้านปิยะตระกูลราชที่เคยเป็นพระเอกจากหนังเรื่องครูบ้านนอกเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีนักแสดงใหม่แจ้งเกิดมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของตน เพราะในการทำงานในวงการนี้ต้องเข้าใจวัฏจักรของการทำงานว่าเป็นยังไง มีขึ้นก็ต้องมีลง แต่หนึ่งสิ่งที่เขายังคงยึดมั่นเสมอเลยก็คือ ไม่ว่าจะรับบทอะไรก็แล้วแต่เขาจะขอทุ่มเทกับบทบาทนั้นๆให้เต็มที่ เพราะเขาเชื่อว่าทุกตัวละครมีความสำคัญ แถมการได้เปลี่ยนบทบาทใหม่ๆก็ทำให้ได้ประสบการณ์ที่มากขึ้นอีกด้วย
ผ่านมาตั้งแต่เล่นจะเป็นเป็นเด็ก เป็นตัวประกอบ เป็นต่อมาเรื่อยเป็นพระเอกเป็นอะไรมาเรื่อยๆจนมาเป็นพ่อมันก็ได้เท่ากับเรามีประสบการณ์ หลายๆแบบหลายๆรูปแบบ เล่นมาทุกอย่างก็มันก็ถือว่าถือว่า เอ่อได้ได้รู้มากขึ้นได้มีประสบการณ์มากขึ้น
ก็ตามนั้นแหละนะคะ แต่ว่านะไม่ว่าบทบาทที่เราได้รับมาเนี่ยจะมีความสำคัญมากน้อยสักแค่ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดก็คือความตั้งใจและทุ่มเทในการทำงานของเราอะค่ะ ถ้าเราทำอย่างสุดฝีมือสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้แหละคือใบการันตีคุณภาพการทำงานของเราค่ะ
นี่แหละค่ะที่เรียกว่านักแสดงมืออาชีพจริงๆนะคะ เรามาที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างดีกว่าค่ะ กับเหตุระทึกนะคะ เมื่อรถบัสของแรปเปอร์ลิลเวนถูกดักยิงค่ะ ส่วนจอร์จคลูนี่ก็แพ้พนันสาว แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเราไปดูจัสตินบีเบอร์เขาโผล่ไปเซอร์ไพรส์แฟนเพลงถึงในโรงเรียนเลยค่ะ
นักร้องหนุ่มจัสตินบีเบอร์โผล่ไปเซอร์ไพรส์ในงานเลี้ยงจบการศึกษาของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเมืองแชสเวิร์ธแคลิฟอร์เนีย ซึ่งก็เรียกเสียงกรี๊ดจากนักเรียนโดยเฉพาะสาวๆได้ไม่น้อย แถมยังรุมล้อมเก็บภาพถ่ายคลิปนักร้องคนดังกันยกใหญ่ค่ะโดยโฆษกส่วนตัวของหนุ่มบีเบอร์เผยว่าความจริงแล้วไม่ได้ตั้งใจไปร่วมงาน เพียงแต่ผ่านไปแถวนั้นแล้วก็ได้ยินเสียงก็เลยอยากไปสนุกด้วยก็เท่านั้นค่ะเพียงนั้นทางโรงเรียนกลับไม่ happy กับการปรากฏตัวของหนุ่มบีเบอร์นักเพราะไม่แค่นักร้องคนดังแต่พรรคพวกของเขาก็แห่กันเข้ามา ซึ่งในแง่ของการดูแลรักษาความปลอดภัยแล้ว การให้คนแปลกหน้าเข้ามาในโรงเรียนก็เสี่ยงอยู่ แต่ช่วง สามถึงสี่ นาทีที่บีเบอร์มาร่วมงานก็ไม่มีนักเรียนคนไหนได้รับอันตรายใดๆค่ะ ส่วนพระเอกรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบสาม ปี จอร์จ คลูนีก็ต้องเข้าร่วมลงแข่งวิ่งมาราธอนที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในปีหน้า หลังเขาแพ้พนันให้นางแบบรุ่นน้องวัย สี่สิบหก ปี คริสตี้ เทลิงตัน โดยจอร์จแกล้งหยามว่าคริสตี้ที่เข้าร่วมวิ่งมาราธอนการกุศลเมื่อวันก่อน ว่าถ้าเธอวิ่งเข้าเส้นชัยได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่ ชั่วโมง เขาพร้อมลงแข่งปีหน้าเลยทีเดียวค่ะและเพราะคริสตี้ใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ก็พิชิตเส้นทาง ยี่สิบหกจุดสอง ไมล์ได้สำเร็จ หนุ่มจอร์จก็เลยต้องทำตามสัญญาค่ะ ปิดท้ายด้วยเหตุการณ์ระทึกของแรปเปอร์มือรางวัลแกรมมี่ลิลเวน เมื่อรถบัสของเขาถูกกระหน่ำยิงที่เมืองแอตแลนตาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ระหว่างเดินทางกลับหลังจบคอนเสิร์ตค่ะ โดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามีรถสองคันขับมาและกระหน่ำยิงใส่รถบัสของลิลเวนก่อนจะหนีไป แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ ตอนนี้นะคะตำรวจยังต้องสอบสวน และยังระบุไม่ได้ว่าสาเหตุของการดักยิงครั้งนี้เกิดจากความขัดแย้งอะไรค่ะ
ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ กับบัตรกดเงินกับบัตรกดเงินกับบัตรกดเงินสด K Express Cash นะคะ และของพรีเมียม ลาย Character หมี Teddy House Limited Edition ค่ะ ที่ออกแบบพิเศษให้เฉพาะธนาคารกสิกรไทยนะคะ สามารถเป็นเจ้าของบัตรแล้วก็ของพรีเมียมน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ง่ายๆ เพียงสมัครบัตรกดเงินสด K Express Cash พร้อมบริการหักบัญชีอัตโนมัติ และชำระเงินคืนตามกำหนดนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ กระเป๋า Teddy House Shopping Bag กระเป๋า Teddy House Traveling Bag และรับสิทธิ์ส่งหมอนข้างหมี Teddy House ให้กับคนพิเศษอีกด้วยนะคะ สมัครกันได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค เอ็กซ์เพรส แคช นะคะ ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้าเรากลับมาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ งานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติ ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ดกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งปีนี้ก็จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ แปด แล้วด้วยนะคะ แน่นอนว่าปีนี้คุณผู้ชมก็ยังสามารถมีส่วนร่วมในการร่วมตัดสินหนึ่งรางวัลสำคัญของเรา นั่นก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะกฎกติกาในการร่วมโหวตเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ร่วมโหวตขวัญใจมหาชน ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สองพันสิบห้า รอบแรก เชิญส่ง เอส เอ็ม เอส รายชื่อคนบันเทิงที่คุณชื่นชอบมาที่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า ตั้งแต่วันนี้ถึงเที่ยงคืนวันที่ สามสิบ เมษายน และมาลุ้นว่าใครจะเป็น เก้า คนสุดท้ายที่เข้ารอบ ก่อนประกาศผลในงาน ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สองพันสิบห้า พฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
รีบเลยนะคะ รักใครชอบใครจัดมาเลยโหวตได้ไม่อั้นนะคะ เราเปิดโหวตรอบแรกจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาย้อนอดีตกันแล้วค่ะ กับ Your Memory วันนี้ในความทรงจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนมีข่าวอะไรฮอตๆเกิดขึ้นในวงการบันเทิงบ้าง ย้อนเวลาไปดูกันค่ะ
คู่รักต่างวัยอ้นศรีพันธ์และพ่อม่ายลูกสามเออนันต์จัดงานฉลองสมรสกลางสวนสวยในวันนี้เมื่อ แปด ปีก่อนโดยทั้งคู่เผยว่าถึงแม้อายุจะต่างกันถึง สิบห้า ปี แต่การที่ได้คบหาดูใจมาถึง สี่ ปีก็พิสูจน์แล้วว่าความรักลงล็อกไร้ปัญหาช่องว่างระหว่างวัยค่ะ วันนี้เมื่อ หก ปีที่แล้วนักแสดงสาวการ์ตูนอินทิราเปิดใจกลางกองถ่าย lakorn ถึงข่าว Talk of the Town ว่าเธอเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วตอนอายุ สิบหก ปี ก่อนเข้าประกวดมิสทีน thailand และถูกแฉว่าแย่งสามีชาวบ้าน โดยเธอกล่าวขอโทษและยอมรับผิด พร้อมเผยว่าที่ต้องโกหกสื่อ เพราะผู้ใหญ่สั่งไม่ให้ยอมรับ เนื่องจากไม่คิดว่าจะมีชื่อเสียงในวันนี้แต่ยืนยันว่าผู้ชายคนนั้นเลิกกับภรรยาก่อนมาแต่งงานกับตน ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้สาวการ์ตูนตัดสินใจขอหยุดพักความสัมพันธ์กับหนุ่มโดมปกรณ์ลำที่กำลังปลูกต้นรักในช่วงนั้นค่ะ นางเอกปากปลาร้าหน้าเป๊ะพลอยเชอร์มานเปิดใจครั้งแรกในวันนี้เมื่อสองปีก่อนถึงความรักสามปีกับแฟนหนุ่มนาวินต้าที่ต้องสะบั้นลงโดยสาเหตุสำคัญเป็นเพราะเวลาที่ไม่ตรงกันและไม่ได้มาจากครอบครัวของฝ่ายชายไม่ปลื้มรวมถึงเรื่องมือที่สามปัจจุบันทั้งคู่ต่างมีรักครั้งใหม่โดยสาวพลอยมีหนุ่มลูกครึ่งจอนดูแลหัวใจขณะที่หนุ่มต้าก็มีสาวน้อยคิตตี้ชิชาที่อายุห่างกันสิบสี่ปีอยู่เคียงข้างค่ะ
ปิดท้ายคืนนี้กันด้วยหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ที่มีเรื่องมาฝากแฟนๆทั้งสาวแท้สาวเทียม แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมาดามสุมีคำตอบค่ะ
มาดามและรอคอยรอยคอที่จะได้เห็นหนุ่มเวียใน lakorn พีเรียดเรื่องใหม่ซะจริงๆ เพราะเจ้าตัวจะต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นล่ำๆเกือบทั้งเรื่อง แหม เห็นปกติไม่ถ่าย lakorn ก็ขยันเข้าฟิตเนสฟิตร่างกายเช้าเย็นเช้าเย็น และถ้าต้องโชว์ขนาดเนี้ยหุ่นจะเสียขนาดไหนล่ะคะเนี่ย โอ้ย
พระเอกจนครับ ก็จะไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเสื้อ ครับ ดูการแสดงด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูแต่นมอย่างเดียว นมอย่างเดียว
การแสดงน่ะ มาดามต้องดูอยู่แล้ว แต่อย่างอื่นขอชมเป็นของแถมก็แล้วกันนะจ๊ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เราติดตามชมข่าวสารประจำวันได้ในรายการคับข่าวครบประเด็น และพรุ่งนี้เรากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับนายตะเทนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ถ้าจะให้ดีอย่าลืม ตื่นมาเมาส์มันกันยกโขลงกับรายการตกมันบันเทิง เจ็ดโมงเช้านะคะ คืนนี้ฝนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ